นี่นะคะคลิปนี้นะคะมิ้นมาให้สำหรับคนที่แบบเป็นมือใหม่เลยนะคะคนที่สนใจดร.สาโรชแต่เรายังไม่รู้อะไรเลยนะคะ มาฟังก่อนนะคะก่อนที่จะไปไปใช้เนี่ยมาฟังก่อนว่าของดร.สาโรชเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะมันมีอะไรบ้างที่เราต้องใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวนะคะหรือฝ้าหรือว่ารอยดำปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำนะคะชุดแรกคือของดร.สาโรชเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง สองชุดนะคะชุดแรกที่เราจะต้องใช้นะคะก็คือตัวผลัดเซลล์ผิวนะคะตัวผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันก็จะแยกออกเป็นตัวผลัดเซลล์ผิวที่แก้ปัญหาสิวนะคะตัวผลัดเซลล์ผิวที่แก้ปัญหาฝ้ากระรอยดำนะคะแล้วแต่คนว่าเฮ้ยเราเนี่ยผิวหน้าเราเป็นแบบไหนมันก็จะเลือกจัดตามสภาพผิวแต่เซตแรกที่เราต้องใช้ก็คือเป็นเซตผลัดเซลล์ผิวซึ่งผลัดเซลล์ผิวคืออะไรนะคะมาดูกัน ผลัดเซลล์ผิวนะคะของดร.สาโรชเนี่ยจะใช้ตัวสมุนไพรทั้งหมดนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรทั้งหมดนะคะในการกระตุ้นนะคะการสร้างเซลล์ใหม่ใต้ผิวหนังนะคะสร้างเซลล์ใต้ผิวหนังนะคะแล้วก็ทำให้เซลล์ชั้นบนเนี่ยแห้งนะคะแล้วก็มีการดันแทนที่กันแล้วก็ผลัดพวกเซลล์ผิวชั้นบนเนี่ยออกทำให้ปัญหาที่เรามีเนี่ยมันจางลงนะคะไม่ว่าจะเป็นสิวหรือฝ้าแต่ว่าถ้าเป็นชุดสิวอ่ะมันจะปรับการทำงานของ ต่อมไขมันใต้ใต้ผิวหนังด้วยนะคะส่วนเซตฝ้าก็ปรับการทำงานของเซลล์สร้างเม็ดสีผิวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะหลักการของเขานะคะก็คือการสร้างเซลล์ใหม่นะคะแทนที่เซลล์เก่านะคะเซลล์เก่าไปเซลล์ใหม่ขึ้นมาแทนที่เพราะฉะนั้นการใช้วิธีการนี้คือน่าจะไม่บางแต่ว่าเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับผิวด้วยนะคะ ระยะเวลาในการใช้นะคะในชุดผลัดเซลล์ผิวจะแตกต่างกันไปนะคะแล้วแต่ผิวหน้าคนนะคะอยู่ที่ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งสองเดือนถ้าหน้ามันมากจะจัดนะคะมันไม่ได้ทาแล้วแบบเฮ้ยหน้าเราแห้งเราผลัดเซลล์เลยในเจ็ดวันในสิบสี่วันอะไรเงี้ยคือเจอน้อยมากเจอสำหรับคนที่ผลัดง่ายจริงๆแต่ถ้าคนที่เป็นเรื้อรังอ่ะส่วนใหญ่นะคะก็คือจะต้องใช้เวลาอยู่ หลังจากผลัดเซลล์แล้วนะคะทำอะไรต่อ ผลัดเซลล์เสร็จแล้วนะคะเขาจะมีเซตบำรุงให้นะคะเซตบำรุงจะไปฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่นะคะให้ผิวใหม่เนี่ยแข็งแรงนะคะแล้วคือมันจะใสมากค่ะทุกคนมันจะมีสองชุดนะคะหนึ่งนะคะชุดผลัดเซลล์นะคะสองนะคะชุดบำรุงหลังผลัดเซลล์นะคะช่วงบำรุงแล้วก็ทาบำรุงและกันแดดตามปกติเลยค่ะข้อห้ามตอนใช้ผลัดเซลล์มีอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะห้ามใช้ผลิตภัณฑ์นะคะตัวอื่นปนกันเพราะว่าหน้ามันจะมันนะคะแล้วก็จะไม่ผลัดเซลล์คือมันจะชะลอการผลัดเซลล์สองนะคะงดทาครีมกันแดดหรือครีมที่เพิ่มความมันให้กับผิวนะคะ สามนะคะไม่แต่งหน้าจะดีมาก คร่าวๆนะคะจะเป็นประมาณนี้ส่วนใครอยากดูรีวิวจริงๆนะคะสามารถเลื่อนได้นะคะในช่อง TikTok มินได้เลยนะคะเลื่อนดูก่อนอย่าเพิ่งรีบนะคะไม่ต้องรีบดู